หลังจากที่เราแยกรังชันโรงนะครับ ได้ประมาณสองสัปดาห์นะครับ วันนี้เราก็จะมาเช็คดูข้างในนะครับ ข้างในรังตัวเนี้ย คือรังใหม่เนี่ยว่าข้างในเนี่ย จะเป็นยังไงนะครับ ไข่นางพญาฟักออกหรือยัง รังนี้มีตัวนางพญาไหมนะครับ วันนี้มีหมวกมาด้วยนะครับ อันนี้เป็นหมวกกันแมลงนะครับ นี่ก็เป็นรังที่เราแยกไว้นะครับ เดี๋ยวจะเปิดข้างในนะครับ รังก็เริ่มเหนียวแล้วนะครับ นี่นะครับ อ่า นี่คือภายในรังนะครับ นี่นะครับ ก็จะเห็นผึ้งงานเต็มเลยนะครับ เห็นไหมครับ ผึ้งงานจะ เขาจะเริ่มสร้าง คิดตังนะครับ เอายางไม้มาทำให้มันเหนียวๆนะครับ เห็นไหมครับ เขาจะอุดรูต่างๆไว้นะครับ ครับ เขาจะหายางไม้นะครับเนี่ยครับ มาอุด อุดตามร่องตามรูนะครับ อุดไว้นะครับ ดูแล้วรังนี้นะครับ เหมือนไข่นางพญายังไม่ฟักเป็นตัวนะครับ คงต้องรออีกสักนิดนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราแยกรังไปแล้วนะครับ ได้ประมาณสองสัปดาห์นะครับ เห็นไหมครับ ส่วนของน้ำหวานนะครับ ส่วนนี้ครับ เราก็จะเริ่มมีการสะสมอาหารอีกรอบนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ นี่คือส่วนของกลุ่มไข่นะครับ กลุ่มไข่นะครับ นี่ครับ ส่วนของ น้ำหวานเขาก็กระจายกระจายอยู่ทั่วๆนะครับ เห็นไหมครับ กลุ่มไข่ ตอนนี้ก็ถือว่า สมบูรณ์แล้วนะครับ ก็รอให้รังเต็มแล้วค่อยขยายอีกต่อไปนะครับ ก็ปิดไว้เหมือนเดิมนะครับ ปิดไว้ปิดไว้นะครับ ปิดฝาไว้ นี่นะครับ เห็นไหมครับ เขาจะเข้าไปอย่างนี้นะครับ เราก็ป้องกันไว้ดีที่สุดนะครับ ดูสิครับ เต็มเลยครับ